ไอ้โต้งได้การบ้านมาจากคุณครูคุณครูให้ไปห,หาคําตอบว่าหนึ่งหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่พอไอ้โต้งกลับมาบ้านถามแม่แต่แม่เนี่ยทำกับข้าวอยู่แม่ครับแม่ครับ, 1, บ, 1, บห,บน,หนึ่หงหนึ่นงเท่า,า <P> 1, 1, เท่าไหร่ครับเดี <P> ๋ยวกูตีเลยจะหลิวเลยนี่หลังจากนั้นไอ้โต้งเลยเดินไปถามพ่อแต่พ่อกำลังรับแขกอยู่พ่อครับพ่อครับหนึ่งหนึ่งเท่าเท่าไหร่ครับเชิญเลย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 ครับพอถามพ่อเสร็จเลยเดินไปถามพี่ชายแต่พี่ชายแม่งกำลังดูหนังเอ็กซ์อยู่พี่พี่พี่หนึ่ หลังจากนั้นจึงเดินไปหาน้องชายน้องชายกำลังดูกระตูนอยู่น้องๆรู้ไหมว่าหนึ่งวนึงเท,เ,ทเท่าไหร่กัตจิราก็ตจิราพอว่าถึงโรงเรียนคุณครูคก็ถามโต้งว่าต้องๆหนึ่งวนึงเท่าเท่าไหร่ลูกเดีย๋ยวเอาตะลิ้วฟาดหน้าซะนี่เดี๋ยวครูจะตีเธอแน่ๆโต้งเชิญเลยครับเชิญเลยครับเธอจะเอาไงกับครูเนี่ยเอาตูดเอาตูดนี่เธอให้ครูเป็นตัวอะไรก็ตจิราก็ตจิรา